ขายอะไรบ้าง ลื่นนี่หว่าพอลงไปเล่นจริงแม่งลื่น
มีวันหนึ่งอะ
จับบุกเลยเหรอ
ที่เสียวลูกแม่งไม่ลงอะไอ้ที่ฝนตกอะเดี๋ยว
ไอ้
เปลี่ยนลูกตีซ้ายตีขวาลูกแม่งน้ำหนักแม่งไม่เท่ากัน
ดูดิครับ
น้ำอีกเจ้าดิแพ้เป็นโจร
เล่นได้
โอ้แล้วออกไปนั่งพร้อมกัน
บอล
กี่โมงแล้วเนี่ย
ใจก่อน
เสื้อขาวเสื้อม่วง
ทำลายก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไว้ตอนตอนกินเหล้าดิ
ผมมาก็แปดโมงแล้ว
เฮ้ย อากาศดีนะเก้าโมง
ใช่ป่ะ
เล่นเก้าโมงกว่าเนี่ย
เดี๋ยวโทรไปหา
อากาศดีแดดยังไม่ส่องเลย
แล้วหา YouTube มันไม่เจอเลยวะ
อะไรพี่
มิวสิกอะ
หาเจอได้ไง
พี่ ดำบอก
ผมไม่ได้ข้างเขามาหาเรื่องผมเอง
แหมกว่าจะ เรียกมา
เออ เรื่องใครอ่ะเอาพี่ชี้ชื่อมาเลย
เกมแรกนะ วิ่งไปหมุนอย่างเงี้ย
ต้อง
มันเป็นของ
ติดปากวงลูกโลก
ไม่เดี๋ยวต่อไป
พี่ต้องหันมาก่อนแล้วก็กระโดดดิ
ก็เป็นกรรมการเป่าให้แล้วมันแพ้แล้วมันด่า
ไม่ตอนเซเว่นโง่จ้
แรงหมดแรงหมดเข้าใจเข้าใจ
ไปเลย
า
ไม่มีแรงเข้าใจ
แสบตาแสบตา
คือทะลูกนั้นอ่ะ
มันโดนแสงแล้ว
ต่อยกล้องด่า
ไอหมูดันทีลอยขากูลอยสองข้างเลย
บอกว่าสนามบาสแจ้งความเลย
หมิ่นศักดิ์ศรี
ตุ๊ดเหี้ย
ไอหมูบอกไม่ลื่นยังวะพี่
ตุ๊ดเหี้ย
ตุ๊ดกับหมิ่นศักดิ์ศรีคนละเรื่องกัน
ตุ๊ดเหี้ยสนามบาสนี่ตุ๊ดมากเหี้ยไร้สาระไอ้เหี้ยด่าในสนามบาสนี่คือ
เออจบนะ ไม่ใช่ กูอยู่ในสถานะเป็นกรรมการ แล้วเขาด่ากรรมการ
แล้วใครให้มึงเป็นใครให้มึงเป็น
เฮียสมชาย
โอ
อ่าโอ้เค โอเคนะ เออ
มึงก็รู้ว่ามันไม่ชอบมันเขียนว่าใบเหลือง
แม่นนะพี่ตั้มแม่นนะ เราก็กลัวตั้มมันเจ็บ
แล้วมึงก็ไม่ได้แบบว่าอบรมอะไรมาแล้ว
คนละเรื่องกันพี่คนละบริบทกันพี่พี่พี่ต้องแยกแยกความ
แต่แต่แต่ถ้าด่าถ้ากูอันนี้กูเถียงนะคือถ้าด่าแล้วไปแจ้งความในสนามบาสเหี้ย
ไม่ไม่เรียกว่าตุ๊ดเขาเรียกว่าเออปกป้องเออให้ตรวจสอบ ตรวจสอบ
เล่นดิ
เขาเรียกว่าตรวจสอบ
ซ้อมอ่ะ
แบบไอ้เหี้ยถ้าด่าในสนามบาสแล้วไปแจ้งความ ด่าแล้วต่อยกันว่าอีกเรื่องหนึ่ง
เยี่ยมาบวมเลย
ตีแบตเถอะเหี้ยถ้าถ้าด่าสนามบาสแล้วไปแจ้ง
แค่นี้แค่นี้
ไปเยอะอยู่
เดือนได้ไหมที่ไม่ไม่ได้เล่นเนี่ย
ไม่เอากันไปเลยวะไอ้เหี้ยได้จบจบๆ
เออเจอมันนี่ที่ไหนนะ
เมื่อวานออกมาเล่นว่าจะมาลองเย็นก่อนเลยเช้าจะมาเล่นไงไม่มีคนอีกโอ้
เอายากก็ไม่ได้ก็มาไม่ต่อยกัน เอาก็ไม่ได้ เอาเอาโดนข้อหาทำร้ายร่างกายกัน
เฮ้ยขายยังวะ
ไม่ต้องทำไมสมัครใจจะไม่ไม่เกี่ยวดิ
ขายตอนนี้คนละหมื่นไป
มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ยไอ้เหี้ย
คนละเรื่องกัน ก็สมัครใจมันก็เสียตังค์ไง
ก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ถามเลยมึงจะต่อยกับกู
ตรงนั้นกินเบียร์ทุกวัน
เออแค่นั้นแหละ
ไหมเนี่ยมึงจะต่อยไม่มีแจ้งความแต่ถ้า
ทุกวันนะ
พี่คนละเรื่องกันพี่คนละเรื่องเราต้องเอาความถูกต้อง
เอาต่อยกูก็เอามัดมือติดกันไหม เออ เอามัดมือติดกันไหมเอากี่เมตรข้างเดียวดิ
เอายางคันเดียวก็พอแล้ว
เออเหี้ย
ใครออกแล้วจะต่อยกันยังไงวะ
ใช่
แรงก็เรียบร้อย
เราไม่เคยกิน
ใครใครถึงก็
แจ้งความ
ใครใครอยู่บนอ่ะ
เรียบร้อย
ได้เปรียบ
อะไรมันจะแจ้งความป้า
พี่ต้องเอานี่ อ่าไม่ได้พูด
เปล่าป้าเปล่าด่า
ใครพูด ใครพูดใครพูดใครไปแจ้ง ผมยังไม่พูดแจ้งเลย
เขามีข้าว จ่าไงจ่าไง
ผมบอกว่าใช้คำว่าจะแต่ว่าไม่ได้แจ้ง
แค่ความคิดมันก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่พี่พี่ใจพี่พี่ต้องใจเย็นๆนิดนึง
ถ้ากิน
เออ
เอ
เออพี่ใจเย็นนิดนึง ก็ไร้สาระผมจะไม่แก้ไงพี่ใจพี่ต้องใจเย็นๆตั้งสติในการ
โอ้สวยครับ
เข้าใจกูเข้าใจ
ฟังหน่อยการสื่อสาร
คนแหละ
เออ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
แล้ว
พี่ต้อง
ดี
มีสติในการฟังนิดนึงไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ถ้าใช้อารมณ์ไม่คุยกันดีกว่า
อ้วกเลยพี่นะ เออ เคยกินอ่ะ
ผมไม่คุยแล้วพี่มาพูดทำไมผมก็ไม่คุยกับพี่เลย
เคยกินอ่ะ ทุกวันพี่ผมเบื่อแล้ว
ผมพี่ผมคุยกับพี่ออสด้วย
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ผมก็ไม่ได้ว่า
ต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาคุยกับกูจบ
เออ
เออแค่นั้นไอ้เหี้ย
อ้วกกันเลย
ต่อไปนี้
แต้มเท่าไหร่แล้วครับ
เนี่ยพี่บอก
แน่อะไรก็เรื่องแค่นี้จะมาด่าอะไร
กินสิบเอ็ดกอง
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
เมื่อก่อนกินจริงๆข้าวเลยเมื่อก่อนไม่กินข้าว
เจ็ดสี่บุกน
เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ไม่กินข้าว
ไม่มาคุยกับกูไอ้เหี้ย
กินผักต้ม
แค่นั้นแหละ
ต้มนี่ก็เลือกกิน กินพวกบรอกโคลีกินผักอ่ากะหล่ำ
กูไม่ได้ออกตัวใครใครด้วย
กะหล่ำปีกะหล่ำปีต้มแล้ว
แต่ตอนเนี้ยแฟนก็เลยปรับดีแล้วเพราะว่าพี่กินไม่ได้
ำไอ้ยา
พี่ไม่อยากอาหารเลยอะ
กูอะไม่ได้ออกตัวแทนใครเฮีย
สามคะแนนพี่
มันไม่ใช่เฮียแค่นี้คนเขาก็เกลียดกันหมด
เรียบร้อยว่ะ
เฮ้ย
แล้ว
ไม่แต่ทีทีโดนกินง่ายไงหมูกรอบเลยพี่หมูกรอบไง
กรอบได้แต่
เก้าอะ
เออเฮียแค่นี้คนเขาก็เกลียดกันหมดอยู่แล้วเฮีย
ต้องให้ได้
เก้าสี่
ทำตัวเฮีย
เนี่ยกินได้ 400 กรัมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า ผมว่ามันหากินง่าย
เฮ้ยสวย
นี่เก้าหก
ต้องดูน้ำด้วยอะไรด้วย
ไม่มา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 
จริงๆแล้วอะพี่พี่นับง่ายๆเลยคนเราอะที่มันอ้วนก็คือ
เฮ้ยสวย
เอ้ยเกิน
เฮ้ย เดียว
รองเท้าลื่นเหรอ
การกินมื้อแรกมื้อเช้านะพี่กาแฟงดตื่นมากาแฟไม่กินไม่งดเลย เพราะกาแฟเนี่ยมันจะไป
ขายขายเครื่องได้ไหมวะไอ้ยขายรถได้ไหมวะ
ผมไม่ได้ขายรถแล้วพี่
ไม่ใช่มีคน
ให้ฟาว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 แกหน่อยให้ฟาวแก
มันก็มีลูกค้าเก่า
แนะนำไปเงี้ยได้เปอร์เซ็นต์เหรอ
หยุดเหล้าหยุดเบียร์
แต่แต่ว่า
แต่เซลล์รุ่นมึงรุ่นรุ่น
ผมก็
เก้าหกอยู่เก้าหกอยู่
ประมาณสองปีแล้วออก หายเลยโดนด่าเยอะ
ถามพี่
ออก แต่ว่าก็มีอยู่อยู่ครึ่งหนึ่งออกครึ่งหนึ่งครับพี่
เก้าหกเก้าหก
เพื่อนเพื่อนก็ออก
ไม่พี่กินมื้อแรกสมมติว่าพี่ตื่นมาใช่ไหมมื้อแรก
สวยพี่ เก้าแปด
พี่กินประมาณเที่ยงนั่นคือมื้อแรกพอมื้อแรกปุ๊บแล้วมื้อที่สองพี่ต้องกินไม่เกินห้าโมงเย็นไม่ไม่เร็วกว่าสามโมงเย็น
เฮ้ย
นั่นคือมื้อที่สองแล้วพี่ก็
เฮ้ยหลอก หลอกพี่หนึ่งว่ะ
ฝาวลง
ไอ้ยาต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้
ฝาวแล้วฝาวแล้วผมฝาวเซอร์
เย้
ตัวนี้ผมกินมื้อ
เจ้าวาดว่า
อันนี้ลองเจ้าว่าพระบาทลองเจ้าว่าพระบาท
อันนี้ได้ลอง
นี่ผมไม่ skinhead ไปคนนี้ยัง skinhead ไปคนที่ลองลองเจ้าอาวาสเลย
เฮ้ย
หืม
เนี่ย power bank เอาปะไม่เรียก power bank เอาปะ ไม่ได้เอามาว่ะ
เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย
เจ้าตำบลคณะเจ้าตำบล
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว โอ้โหรถใหญ่หมดเลย สองเท่าไหร่อะ
เจ้าคณะตำบล
สองแปดสองแปด
ไม่จริงพี่เล่ไอยพี่พี่พี่
จำไหลแล้ว
สองแปดสองแปดไม่ฟาวไม่ฟาว
เกมเกม
เกม
เยอะ
เฮ้ย
เอ้ย
อ้าว
เกมเกมลงแล้ว
เราแบบวะ
เฮ้ย ขอขอเราลงก่อน
เฮ้ยทั้งสองเหรอ
สองสอง
ข้อสองข้อสอง
อ๋อข้อสอง
วง